Nene' Nonny Funny
เพื่อนๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดติดตามน้องเนเน่และน้องนนนี่ได้ที่ปุ่มนี้ และรับชมคลิปใหม่ๆ รับการแจ้งเตือนได้ที่ปุ่มกระดิ่งนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Nene' Nonny Funny
วันนี้นะคะหนูจะมาทำ
ไข่เจียวมาม่า เป็นเมนูต้อนรับวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์นะคะจะหาของยากหน่อย เพราะว่าเขาไปเล่นน้ำกันนะคะ เราก็เลยขอเสนอเมนูง่ายๆค่ะก็คือ ไข่เจียวมาม่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยปิ้ว
อันดับแรกเดี๋ยวเรามา
ลวกเส้นกันเลย
ร้อนร้อนค่อยๆนะระวัง
อุ้ย หกแล้วอ่ะ
ค่อยๆเราค่อยๆใส่ลงไปนะ
กะ มัน
มามามาเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดู ก็เทเศษๆลงไป
นี่
โอ้ยร้อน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 
อุ้ย ร้อนอุ้ย ร้อนมากอุ้ย เดี๋ยวเรามาตีไข่กันเลยดีกว่านะคะ
ตีเลยลูก
ใช่ปะ แล้วเราก็จะมามาปรุงรสกันนะคะ ใส่แม็กกี้ มาแล้ว
โอ้ย ในระหว่างที่รอน้องโนนี่ตีไข่นะคะเดี๋ยวหนูก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปในมาม่านะคะ อุ้ย
ไหนหอมยังคะ
อืมหอมกลิ่นต้มยำมากเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน
เดี๋ยวเราก็จะมาเทไข่ใส่เส้นเลยนะคะ อุ้ยน่ากินจัง ไม่หมดแล้วโอ๊ย ไปเก็บให้หน่อย ต่อไปนะคะก็คลุกค่ะ
เลย
โอ้ย อุ้ย
ไข่น้อยไปไหมเนี่ย
หืมป้าแต่ทอดออกมามันอาจจะเยอะก็ได้นะ
แค่ฟองเดียวนี่มันก็น้อยไปนะตอนนี้
นี่ค่ะหนูก็เพิ่มไข่อีกฟองหนึ่งนะคะเพราะกลัวจะไม่พอ
ก็เท่ากับเป็นไข่สามฟองแล้วนะเนี่ย
ใช่ มันจะพอหรือเปล่าอ่ะ อ้าว อยากกินไส้กรอกเออ พอดีว่าหนูมีไส้กรอกนะคะหนูก็เลยจะเอาไส้กรอกนะคะซุกไปในมาม่า
โอ้ดูส่งทรงก็เยอะนะนี่
ซึ่งเอาลงไป ใส่ลงไปนะคะ อุ๊บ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 ใส่เข้าไป ปึ๊บพอแล้วมั้ง
อ่ามาทอดกันเลย
อุ้ย เราทอดให้มันกรอบๆไปเลยนะ
จ้ะ
อืมกลิ่นหอมน่ากินมากป๊าลงไปปุ๊บได้กลิ่นเลยอะป๊า หอมเนาะคะ หอมนะคะ หอมเนาะคะ
ชึบชึบ
ได้ค่ะป๊า
ป้าไส้กรอกตรงนั้นมันออก
เอามาอยู่ข้างในโอ้ โห น่ากินมาก
ไม่รู้จะเป็นยังไง
มันจะอร่อยไหม โอ๊ยโอ๊ยมันเป็นแล้ว
รอรอสุกรอสุก
รอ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 
แต่กลิ่นกลิ่นเครื่องมาม่า
กิน
อืมอย่างเยอะอ่ะ
กลิ่นต้มยำกุ้งออกเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เราใช้มาม่าเป็นรสต้มยำกุ้ง
ต้ม ยำ
อู้ น่ากินมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วอยากกินมาก
เนี่ยมันเพราะว่ามันได้แล้วแหละว่า
ไหม้หมดแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไง
ถ้ากลับมันเละแน่
นี่ไงป๊าอ่ะตะหลิว อีกอันหนึ่ง ช่วยนะ
ๆออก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 มันจะกลับดู
หนึ่ง เออเออเออไม่ไม่
<laughs>
ไม่เลยอ่ะ
เขาไม่เรียกไหมเขาเรียกว่ารอยประสบการณ์ลูก
ไม่ไม่ก็ได้
ดำปิ๊บปีเลย
เรียกรอยประสบการณ์มันไม่เรียกว่าไหม
โอเคโอเคโอเค
ได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ป๊า รอยประสบการณ์เหรอเนี่ย
แต่ว่าเส้นมันไม่ นิ่มแล้วอ่ะ
อ่ามันต้องไม่นิ่มลูกมันเป็นทอด
อุ้ยปั๊บเส้นมันน่าจะกรุบกรอบน่าดูเนาะ
เป็นยังไงครับ
ทำเป็นเชฟเหรอ ปิ้ว ปิ้ว จะปิ้วไปนอกโลกอะ ทำอย่างนี้มาก่อนเดี๋ยวปูดไปนู่นเลย จะได้กินไหม ไม่ใช่เด็กค่ะป๊าไม่ใช่โฟโอ๊ย
ได้อยู่ได้อยู่
ก็เป็นพิซซ่า
แน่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 
เป็นพิซซ่าไปแล้ว
ป๊าระวังหน่อยระวังหน่อย
อุ้ยจ้า
เฮ้ย
มันเหมือนพิซซ่าเลย
เส้นน่ากินอ่ะ
ซื้อ
ไข่ มันยังเป็นเส้นเนี่ย
เดี๋ยวเรามาลองลองชิม
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
ไอ้ยยยยอุ้ยดึงไม่ออกอ่ะมันแข็ง
อุ้ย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 
มีเนื้อไข่ด้วยนะคะอ่า ชิมชิม เอ้า ไม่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 
เอา
ค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
เอาซอสไหมลูก
ซอสพริก
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
เป็นไงลูก
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
ไปต่อ
ต่อไปก็ถือตาหนูนะคะ
อ่านี่ลองดูค่ะ
ทำไมต้องไปไกลด้วยเนี่ยเออ
อืมนี่ค่ะคือของ ของหนูนะคะตรงนี้ค่ะ ปูดปูดปูด ซอสหายหมดแล้ว โอ้ผัก
หนึ่ง สองสาม อืม
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อย
จริงเปล่าจริงไหมคะ
จริงค่ะ
อร่อยแล้วกับไข่เจียวพระอาทิตย์อันไหนอร่อยกว่ากัน
ไข่เจียวพระอาทิตย์
ไข่เจียวพระอาทิตย์อร่อยกว่าอื
อร่อย
ม
อันนี้เป็นมีความรสต้มยำกุ้งมากค่ะ
อืม
อืม ถือว่าผ่านนะคะอร่อยมากสรุปว่าไข่เจียวมาม่าผ่านนะคะเมนูต้อนรับวันสงกรานต์เอาไปทำกินกันได้นะคะ
อืม อ่าต้อนรับวันสงกรานต์คือสงกรานต์หาอาหารยากแล้วก็สามารถทำกินเองง่ายๆนะครับรสชาติก็โอเค
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เคยกินอย่างนี้บ้าง เคยกินอันนี้นะคะบ้างนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเยอะๆเลยนะคะ
อ่าแล้วใครทำอะไรกินในวันสงกรานต์คอมเมนต์มาเลย
ใช่ค่ะอย่าลืมกด
โอเค
subscribe ให้หนูและน้องนนนี่ด้วยนะคะ นอนนอนนอนหมอนอนนอนบ๊ายบาย